สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวณัฏฐา ฉิมสุข จากคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม สาขาวิชา เทคโนโลยีโทรคมนาคม วันนี้ดิฉันจะมาสาธิตการเข้าหัว Fast Connector แบบ SC ค่ะ เราจะมาทำการสาธิตกันเลยนะคะ อันนี้คือสายไฟเบอร์ค่ะ ทำการตัดสายไฟเบอร์ค่ะ วัดประมาณ3เซนครึ่งค่ะ เราจะทำการสาธิตแค่คอเดียวค่ะ คือคอสีฟ้า เราก็ทำการหักคอสีส้มออกได้เลยค่ะ จากนั้น นำมาปอกสายค่ะ อันนี้คือหัว Fast Connector นะคะ ทำการใส่ ปอกอันนี้เข้าไปก่อนค่ะ จากนั้น ลองวัดดูก่อนค่ะว่า สามารถใส่สายไฟเบอร์ออปติกเข้าไปได้ไหม ถ้าได้เราไม่จำเป็นต้องมาตัด อย่างนี้คือไม่ได้ค่ะ ต้องทำการตัด อันนี้เราก็ตัดออกมาแล้วนะคะ ได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็ทำการใส่สายไฟเบอร์ออปติกเข้าไปได้เลยค่ะ ค่อยๆใส่นะคะ เพราะว่าสายไฟเบอร์ออปติกหักง่ายมากค่ะ จากนั้นล็อกค่ะ โดยการเลื่อนตัวล็อกขึ้นค่ะ จากนั้นนำเลเซอร์มา ทดลองได้เลยค่ะ ทำอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเราทำสำเร็จก็ไฟก็จะออกมาอย่างนี้นะคะ ค่ะ ขอจบการสาธิตเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ